คนละครึ่ง พลัส กับ ฟู้ดเดลิเวอรี่ วิธีใช้ที่คุณอาจยังไม่รู้ โครงการคนละครึ่ง พลัส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลับมาให้บริการอีกครั้งแต่ครั้งนี้มีอะไรใหม่ นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้เพื่อใช้สิทธิ์อย่างคุ้มค่าและสะดวกสบายที่สุด ข่าวดีสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง พลัส คุณสามารถใช้สิทธิ์สั่งอาหารและเครื่องดื่มจากร้านโปรดผ่านแพลตฟอร์ม ฟู้ดเดลิเวอรี่ ที่ร่วมรายการได้แล้ว โดยใช้ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันสุดท้ายของการใช้สิทธิ์ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่คุณรู้ไหมว่าการใช้สิทธิ์นี้มีเงื่อนไขและขั้นตอนที่คุณต้องทราบเพื่อให้การใช้งานราบรื่นและสำคัญกว่านั้นคุณต้องเลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณ เงื่อนไขการใช้คนละครึ่ง พลัส กับ ฟู้ดเดลิเวอรี่ รัฐจะช่วยจ่ายเฉพาะค่าอาหารและเครื่องดื่มเท่านั้น ค่าจัดส่ง Delivery Fee ผู้ใช้งานจะต้องเป็นผู้จ่ายเองเต็มจำนวน สามารถใช้สิทธิ์สั่งได้ทุกวันเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา วิธีใช้คนละครึ่ง พลัส กับแพลตฟอร์มต่างๆ หนึ่ง GrabFood เปิดแอปเป๋าตังเลือก Food Delivery และเลือก GrabFood จากรายชื่อแพลตฟอร์มที่เข้าร่วมชำระค่าจัดส่งก่อนแล้วรอแจ้งเตือนเพื่อชำระค่าอาหาร สอง LINE MAN เปิดแอปเป๋าตังกดที่แบนเนอร์ Food Delivery เลือก LINE MAN ชำระค่าจัดส่งและรอแจ้งเตือนเพื่อชำระค่าอาหาร สาม Robinhood เปิดแอปเป๋าตังกดที่แบนเนอร์ Food Delivery เลือก Robinhood ชำระค่าจัดส่งและรอแจ้งเตือนเพื่อชำระค่าอาหาร สี่ Shopee Food เปิดแอปเป๋าตังกดที่แบนเนอร์ Food Delivery เลือก Shopee Food ชำระค่าจัดส่งและรอแจ้งเตือนเพื่อชำระค่าอาหาร ขั้นตอนโดยสรุป หนึ่ง มีแอปเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุด และแอป ฟู้ดเดลิเวอรี่ ที่ร่วมรายการ สอง เข้าแอปเป๋าตังกดแบนเนอร์ ฟู้ดเดลิเวอรี่ เลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการ สาม มองหาร้านที่มีสัญลักษณ์คนละครึ่ง พลัส เลือกเมนู สี่ ชำระเงิน เฉพาะค่าจัดส่ง ผ่านแอป Delivery ห้า รอแจ้งเตือนเพื่อชำระเงิน ค่าอาหารและเครื่องดื่ม ผ่านแอปเป๋าตัง คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าแพลตฟอร์มไหนสะดวกที่สุดสำหรับการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง พลัส ชวนมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เลย